สวัสดีครับ ก็สินค้าได้ถูกต้องนะครับ ครบถ้วนนะครับ ยึดได้นะครับ อันนี้ผมใช้ฟองน้ำรองนะครับ ก็ยึดได้นะครับ ก็อันนี้ก็ตัวโช้คก็ยังทำงานได้ปกตินะครับ แต่ว่าเราต้องขันตรงนี้ให้ค่อนข้างแน่นนะครับ บวกคือคลายนะครับ ลบคือล็อกนะครับ ถ้าเรากดล็อกนะครับ ให้ตึงขันให้แน่นเลยนะครับ มันจะล็อกอยู่นะครับนี่นะครับ ไม่มีดีดกลับนะ แต่ก็เป็นน่าเป็นห่วงนะครับ เรื่องของโช้คนะครับ นี่นะครับ ผมก็ปรับล็อกเรื่อยๆนะครับนี่ครับ โยก ตัวโช้คอาจจะมีปัญหาได้นะครับ ถ้าโยกบ่อยๆ แต่ก็เห็นทางร้านรับประกัน 3 ปีก็เดี๋ยวรอดูครับว่าหลังการขายจะโอเคไหม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ก็สินค้าได้ถูกต้องนะครับ ครบถ้วนนะครับ ยึดได้นะครับ อันนี้ผมใช้ฟองน้ำรองนะครับ ก็ยึดได้นะครับ ก็อันนี้ก็ตัวโช้คก็ยังทำงานได้ปกตินะครับ แต่ว่าเราต้องขันตรงนี้ให้ค่อนข้างแน่นนะครับ บวกคือคลายนะครับ ลบคือล็อกนะครับ ถ้าเรากดล็อกนะครับ ให้ตึงขันให้แน่นเลยนะครับ มันจะล็อกอยู่นะครับนี่นะครับ ไม่มีดีดกลับนะ แต่ก็เป็นน่าเป็นห่วงนะครับ เรื่องของโช้คนะครับ นี่นะครับ ผมก็ปรับล็อกเรื่อยๆนะครับนี่ครับ โยก ตัวโช้คอาจจะมีปัญหาได้นะครับ ถ้าโยกบ่อยๆ แต่ก็เห็นทางร้านรับประกัน 3 ปีก็เดี๋ยวรอดูครับว่าหลังการขายจะโอเคไหม ขอบคุณมากครับ
ก็ตรงปกเนาะ ต้องลองดูอีกทีนึงว่าติดตั้งแล้วเป็นยังไง นะยี่ห้อของ Mountain ใช่ไหม ก็โอเคนะ งานใช้ได้นะครับ เป็นเหล็กกับพลาสติกผสมกัน โอเคนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้แดดอ่ะเจ้าตื่นมาได้นี่
ให้ส่งไป
ที่สุด ไม่ได้สำคัญที่ตัวกรอบนะสำคัญอยู่ที่ตัวเลนก็คือเลนชื่อว่าเลน